เพื่อนทุกท่านนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาทำคลิปที่2ต่อเนื่องจากพระเจ้าสัว คลิปที่แล้ว <laughs> ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ทั้งหลายนะครับที่ให้ความรู้ผมนะแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆและหลายๆท่าน ที่แบ่งพระให้ผมในราคามิตรภาพนะครับ ก่อนอื่นผมจะต้องขอขอบคุณนะครับอีกท่านหนึ่งคุณหมอพิทักษ์ ในช่อง YouTube พระเครื่องเรื่องไม่ยากหมอพิทักษ์พระเครื่องเรื่องไม่ยากหมอพิทักษ์นะครับฝากช่องพี่หมอไปด้วย อ่ะองค์นี้เรามาดู องค์เนี้ยในกลุ่มนะผมบอกก่อนนะในกลุ่มตัวเช็คผ้าสายวัดกลางบางแก้ว ผมดูผมก็กดถูกใจเขาไปนะผมก็อยากรู้ผมขอชมราคาเขา ดูมิติไปในตัวนะผมขอชมราคาเขา ผมขอชมราคาเขา ทีแรกอ่ะผมบอกแล้วว่ามีคนเนี่ยเข้าไปถามเขาเยอะพอคุณเห็นนามสกุลของหลังชื่อเขาเรียกเป็นนามสกุลนะ ชมรมนั้น มรดกนี้คุณก็เฮ้ยแท้แน่เลยอ่ะสงสัยจะแท้แน่เลยอ่ะ ถ้างั้นเราถามไปมั่งดีกว่า ผมก็ทิ้งเวลาไปนะผมถามเขาไปแล้วว่าราคาเท่าไหร่ผมอยากชมราคาเอ้ยผมบอกสนใจมั้ง คราวนี้ผมก็เลย inbox เข้าไปถามพี่เขาเจ้าของพระถามว่าสรุปแล้วเนี่ยเหรียญเนี้ยเปิดไปเท่าไหร่เขาบอกว่ามีคน inbox มานะ ผมถามว่าคนแรกอ่ะที่นามสกุลดีๆอ่ะ <laughs> เขาเสนอไปเท่าไหร่ เขาบอกเขาก็ cap ให้ผมดูนะบอกว่าถ้าเกิดเสนอราคาไม่แพงเขาสนใจจะรับไปดูแล เห็นไหมดูดีแต่ดูติดดูดีแต่ดูติดเห็นไหมดูดีแต่ดูติดคุณดูติดคุณก็ไม่ต้องเอาผมดูชอบผมก็วัดมาแล้วผมก็มาดูต่อนะครับมันคือความรู้ของใครของมันนะ ผมไม่ได้ยึดติดคราวนี้ผมจะบอกว่าคราวนี้พอเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าองค์นี้น่าจะเล่นกันหลักหมื่นผมก็ขอราคาของผมอะเขาก็ให้เพราะทุกคนเนี่ยไม่มีใครตอบเขาเลยว่าใครจะเอาแต่ถามราคาเขาไป อ่ะผมก็เลยโอเคไม่ได้มีปัญหาอ่ะเรามาดูหน้าพระกันนะครับ เห็นไหม ที่ผมเคยบอก ใครอาจจะดูผมเก๊ก็ได้นะผมส่องกล้องพันเอกผมทุกองค์แหละแต่ผมขี้เกียจมาทำให้ดูอีก นะครับ ให้ดูไปคร่าวๆแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆลองไปตามดูกันก่อนนะแต่ถ้าองค์ไหนติดติดขัดๆยังไง อยากเห็นอันไหนเป็นพิเศษบอกผมนะเดี๋ยวน้องคนนี้จะทำให้ดูอีกทีนึง องค์นี้ทำไมผมถึงชอบรู้ป่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้ องค์นี้ทำไมผมถึงชอบรู้ป่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้ ตำหนิไม่มีนะ ตำหนิไม่มีนะ เห็นไหม ผิวพรรณวันนะดูนะเนื้อเงินนะแต่สองกล้องแล้วออกสีเป็นอะไรพิงโกไหมออกส้มๆไหมสวยไหมสวยไหมสวยเนาะ องค์นี้หน้าใหญ่ องค์นี้หน้าใหญ่เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวนะ องค์นี้หน้าใหญ่ผมจะให้ดูนี่นะ หน้าเล็ก เห็นไหมหน้าเล็กหน้าใหญ่ หน้าเล็กหน้าใหญ่ ผมถึงบอกพี่ๆเพื่อนๆเสมอนะครับ ตำหนิของผมที่ผมเคยให้ในถ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนอยากได้ ในช่องในบัวนี้กับบัวนี้ ถ้าไม่มีแล้วทำยังไงพี่ก็ต้องดูอย่างอื่นประกอบ ผมว่ามีหลายเหรียญจนผมหาวิธีดูของผมได้ คือผมไม่ได้มี1และ2และ3และ4และ5นะผมดู1ผมอาจจะไปเจอที่3ผมก็ดูว่าใช่แล้ว3แล้วมี3แล้วมี4มี5มี6ต่อไหมถ้ามี6มี7มีต่อผมก็ดูต่อใช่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 แล้วผมค่อยหาว่าสิ่งที่มันขาดหายไปว่ามันมีอะไรมาสนับสนุนไหมว่าเหรียญนี้จะแท้ โอเคไหม เรามาดูกันต่อ เดี๋ยวก่อน ในร่องเนี้ยนะที่ผมเคยบอกนะบางเหรียญก็มีบางเหรียญก็ไม่มีนะมันขึ้นอยู่กับเนื้อโลหะที่เขาใช้ทำถ้าโลหะบางทีใส่เข้าไปเทเข้าไปเนี่ยการเทมันไม่ได้ทำให้ งานเนี้ยมันมีตำหนิที่ตายตัวแต่บางทีมันทำให้เราเห็นตัดสินใจได้ง่ายขึ้นตรงในเนี้ยมันจะมีร่องเม็ดเม็ดเกินเป็นเม็ดเป็นเม็ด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 อยู่ มันจะมีแทบจะทุกเหรียญ แต่บางเหรียญไม่มีเราก็ต้องไปหาจุดอื่นต่อโอเคไหมเข้าใจยัง โอเคนะเดี๋ยวผมให้ดู พี่ๆเพื่อนดูนะ ในซองเนี่ยเห็นไหม พี่ๆเพื่อนๆลองไปดูเจ้าสัว2นะ เจ้าสัว3ก็น่าจะมีเห็นไหมเห็นมีเม็ดไหม เห็นมีเม็ดไหม แล้วพี่มาดูภูเขา ที่ผมบอกนะ ชัดไหมเอ่ย ภูเขาไม่เหมือนเหรียญก่อนๆที่ผมบอกเห็นไหม เห็นไหม ไม่มีความเป็นร่องแต่เขามีในนี้ เห็นไหมแต่เขามีร่องในนี้ เนี่ยผมถึงบอกว่าพี่ไปดูตำหนิไม่ได้เหรียญหล่อโบราณอ่ะ พี่ไปคุมเขาไม่ได้เห็นไหม ขออภัยนะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อน เนี่ยที่ผมเคยบอกว่าตรงเนี้ยจะมีความแหลมแล้วเทลงไปแล้วเป็นแอ่งนิดนึงตรงนี้ก็เหมือนกันพอซุ้มเนี่ยเดี๋ยวนะ พอซุ้มเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีเส้นนี้วิ่งมาชนและตรงนี้ให้เป็นภูเขาแล้วเป็นแอ่งหลุมลงไปแล้วขึ้นมามีเหมือนกันแต่นิดหน่อยอันนี้ก็นิดหน่อย ถึงบอกมองไม่ได้ นะเห็นไหม แต่ที่ผมชอบตรงนี้เส้นนี้จะมีเส้นแตกเป็น3เส้น เส้นแตกเป็น3เส้น ผมถึงชอบอันเนี้ย ผมถึงชอบอันเนี้ยเพราะว่ามีซุ้มเหมือนพิมพ์หนึ่งผมถึงชอบแล้วดูนะครับบางมาก บางมากตัวประกบบางมาก หูเหรียญเนี่ยพี่ๆเพื่อนดูกล้องนี้อาจจะไม่ดีนะอาจจะดูเล็กเกินไปนะแต่ผมส่องกล้อง 1000x ดูแล้วเขาจะมีการม้วนของโลหะนะ เหมือนเป็นการม้วนเหล็กนะม้วนเหล็กอัดให้แน่นนะเพราะว่าจะมีรอยตะเข็บอยู่รอยตะเข็บทิ้งไว้ให้เราดูแล้วก็มาเชื่อม มีการตะไบด้วย ผมบอกว่าคนดูติดอ่ะเขาก็ไม่เอา ถึงบอกว่าคนดูติดเขาก็ไม่เอาเพราะเขาดูแค่1 1และ2 1และ2เห็นไหม เห็นตะเข็บไหมครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะเพราะเขาเล็กจริงๆเห็นไหม เห็นรอยตะเข็บไหม ผมจะพลิกให้ดูอีกข้าง เห็นไหมเห็นด้านล่างไหมเนี่ยด้านล่างตรงเนี้ย เขาจะทิ้งรอยตะเข็บเอาไว้ เห็นไหมครับ แล้วดูรอยประกบ เห็นไหม เห็นรอยประกบไหมครับ เห็นเนาะรอยประกบเนาะ บางคนไม่มีความรู้นะผมไม่ได้ว่าเพื่อนผมนะเขาก็บอกเป็นการถอดพิมพ์ถอดพิมพ์เขาไม่แงะข้างคุณแงะข้างเราพ้าไปเดี๋ยวบางทีผิวมันฉีก เขาจะไม่แงะข้างกันนะ เห็นไหมเห็นรอยประกบไหม เหรียญบางมากแต่มีรอยประกบ อ่ะเรามาดูตูดช่อ องค์นี้ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมมีรอยตรงนี้อยู่ผมไม่เข้าใจนะ แต่ผมไม่ใช่สาระสำคัญของผมนะ เห็นไหม เห็นไหมจะเห็นเป็นแผ่นจะเห็นเป็นแผ่นรอยตัดนะ แป๊บนึงครับขอโฟกัสให้ได้ก่อน เนี่ย เขาจะมีรอยตัด เหมือนรูเหรียญ ไอ้เหมือนทางน้ำ เห็นไหม เห็นไหม แล้วมาดูนะ เห็นไหม ฐานล่างเนี่ยบัวและเม็ดล่างเนี่ยใต้บัวจะมีความหนา เห็นไหม เห็นไหมตรงขอบอะครับขอบข้างล่างจะมีความหนาหนากว่าจุดอื่น เนี่ยมันไม่ชัดนะครับต้องขออภัย บางทีพระเขาเล่นแสงด้วยโฟกัสมันไปจับทางอื่นหมด เนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะมีความหนานูนขึ้นมา เป็นธรรมชาติเห็นไหมมีนูนขึ้นมาหน่อย นูนขึ้นมาหน่อยเป็นธรรมชาติตรงนี้จะวิ่งแอ่งลงไปเลยแล้วนี้จะนูนขึ้นมา เขาจะทิ้งร่องรอยไว้ให้เราดูนะ ที่ผมเคยบอกอะเห็นไหม เห็นไหม การไหลของโลหะมันจะให้ตายตัวแล้วมีแอ่งอ่ะมันเป็นไปไม่ได้แต่นี่ก็มีแอ่งเห็นไหม เห็นไหม มีรอยประกบ เนี่ย เห็นไหมหลุมในเนี้ยที่เซียนรุ่นใหญ่ๆเขาบอกกันเห็นไหมมีหลุมก็มีเส้นมี ศอกเป็นเม็ดกลมมี ข้างในมีช้อนอะไรผมก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นช้อนส้อมก็ได้ อันนี้ป่ะที่เรียกว่าช้อนผมก็ไม่รู้นะ เพราะตำหนิเขาตำหนิเราผมก็ไม่ได้รู้ผมก็ไม่เคยมองแบบเขา ของเก๊เขาจะมองตามเซียนใหญ่มานะแล้วเขาจะทำกอปลอมออกมาให้ เห็นไหม ท่านดูเม็ดเกินที่อยู่ในซองเนี่ยรัศมี ผมจะบอกอันนี้ให้เนี่ย ท่านมองเส้นนี้ไว้นะโดยปกติอ่ะ เส้นนี้เขาจะวิ่งมาตลอดเส้นนี้ เราวิ่งมาเป็นเส้นเดียวกันเส้นนี้ จะวิ่งหายไปตรงนี้ จะวิ่งหายไปตรงนี้ ถูกไหมแล้วเส้นนี้เขาจะมาจดแค่นี้แล้วอาจจะมีเส้นบางๆมาตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คุณเห็นเส้นตรงนี้ไหมเวลาเขาแกะพิมพ์อ่ะเขาแกะพิมพ์อ่ะเขาจะมีเส้นตรงนี้ผมลืมบอกไปจริงๆอ่ะ หลวงปู่อ่ะเขาอยากทำให้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชที่มีเปลวนะ ผมอาจจะเรียกว่าหลวงพ่อโสธรผมขออภัยในคลิปนี้ไปเลยนะครับเขาจะทำเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะ เห็นไหมเหมือนไหม แต่ว่ามีหน้าของพระศิวะซึ่งมีสามตาอันนี้เป็นความรู้ที่อาจารย์ที่ชลบุรีบอกมาบอกรุ่นน้องผมมาแล้วเขามาเล่าให้ผมฟังนะ ถ้าเห็นการแกะแม่พิมพ์ไหมเขาจะแกะมีเส้นตรงนี้ เขาจะแกะมีเส้นตรงนี้ แกะมีเส้นตรงนี้แล้วเส้นตรงนี้พอโลหะวิ่งไปอ่ะเขาก็จะวิ่งมาเป็นเส้นแล้วก็จะขาดหายไปเพราะตัวเนี้ยการแกะแม่พิมพ์เนี่ยปุ๊บเส้นมันจะมาโดนตรงนี้กดเอาไว้มันเลยไม่ไปไม่ต่อนี้ส่วนตรงนี้จะมาต่อ อันนี้ก็เหมือนกัน เส้นนี้จริงๆเส้นล่างเขาวิ่งมานะแต่ผมลงกล้องพันเอกแล้ว ลงกล้องธรรมดาก็เห็น เขาจะมาจมอยู่ในเนี้ยพอเส้นเนี้ยแทนที่เขาจะวิ่งมาสุดแค่นี้เราวิ่งต่อเขาดันทะลักออกมาอยู่ทางนี้ ทับมาอยู่ตรงนี้เลยกลายเป็นเส้นเดียวกัน เข้าใจไหมครับจริงๆเส้นเนี้ยจริงๆเส้นเนี้ย ต้องวิ่งมาสุดนี้แล้วมาเป็นเส้นนี้และเส้นนี้จะหายไปนี่ ลองดูนะ เข้าใจไหมที่ผมพูดแล้วพี่เห็นเข้าใจไหมแต่องค์เนี้ยกลายเป็นเส้นล่างเนี่ยวิ่งเสมอมา วิ่งเสมอมาเห็นไหมแต่กลายเป็นเส้นบนหายไปแทนจริงๆเส้นบนเขาไม่ได้หายท่านเห็นไหม เห็นไหมเขาวิ่งคู่กันมานะ เขาวิ่งคู่กันมาแต่เผอิญว่าโลหะเนี้ยวิ่งดีกว่าเพราะเป็นเนื้อเงิน เขาก็เลยวิ่งเส้นนี้มาเต็มเส้นนี้แล้วลงมานี่เส้นนี้มาแค่นี้แล้วหายไปกลายเป็นเส้นบนเนี่ยหายไปแทนจมลงไปแต่จริงๆไม่ใช่นะเขามาคู่กันครับ แล้วเกิดการทับซ้อนของเส้น แต่ผมชอบบัวตรงนี้วิ่งไป3เส้นเพราะผมมีพิมพ์ใหญ่นะพี่หมออาจจะไม่เคยเห็นผมมีพิมพ์ใหญ่นะลุงสุนทรมีพี่หมอเราไปขอดูลุงสุนทรได้ ลุงสุนทรน่าจะนามสกุล อัศวลักษณ์มั้งผมจำไม่ได้ <coughs> ขออภัย อ่ะมาดูนะ มาดูผิวพรรณ เห็นไหม เห็นการตกทรายไหมครับ เดี๋ยวหาโฟกัสกันครับ ชัดอยู่นะ เห็นไหมครับเห็นความเก่าไหมเห็นสนิมที่ขึ้นมาไหม เป็นธรรมชาติแค่ไหนก็ถามใจตัวเองดูนะครับ ผมก็ไม่อยากไปชี้นำพี่พวกพี่ๆนะ ดูกันเองดีกว่าความรู้น่าจะมีกันเยอะอยู่เหมือนกัน เห็นจานบนไหมครับ จานบางๆนะ เห็นไหมการเดือด นะดูสีของโลหะ ใช่ผมลืมบอกไปมีบางกลุ่มนะเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเพจใน Facebook อะพระอะไรอะพระกลุ่ม อะไรกลุ่มอะไรเนี่ยแหละผมรู้ชื่อผมไม่อยากพูดอย่างเงี้ย เขาเอาโลหะเนี่ยสีดำมาทำพวกนี้มันแต่งเก่าง่ายเลี่ยงๆไว้นะครับพี่บางคนที่สนิทกับผมเขาก็ไปถามอยู่ผมเห็นอยู่พี่ผมไม่อยากแซว <laughs> แต่ไม่กี่ร้อยพี่เอามาศึกษาดูได้พี่ไม่เป็นไรหรอกผมก็ชอบ ดูไว้เยอะๆพระที่อย่างนั้นนะ พระบางอย่างเขาจะเอาโลหะที่เป็นเนื้อเงินดำนะมาทำเพราะพวกนี้แต่งเก่าง่ายมันขึ้นไขข้างหน้าเนี่ยเขามาแต่งไขข้างหน้าเนี่ยเหมือนให้เหมือนสนิมมาง่าย แต่การที่จะเอาโลหะขาวๆเนี่ยมาทำมันยาก เห็นไหมเนี่ยแล้วคุณดูนะเห็นไหม ความตึงของผิวเหรียญที่เซียนใหญ่ๆเขาบอกว่าตึงของผิวเหรียญคุณดูเนี่ยยังไงก็ตึง ต้องมีความตึงของผิวเหรียญนะครับด้านในนะครับยังไงก็ต้องตึงโอ้โหเนี่ย ตึงเปี้ย <laughs> ตึงเปี้ย เนี่ยตึงเปี้ยแทบจะดีดหูเนี่ยดูบัวดิ ดูพิมพ์นี้ดิเห็นไหมเม็ดบัวกลมไอ้แหลมสวย เห็นไหม ตรงเนี้ยเห็นไหมดูดิกลมมน โอ้โหสัดส่วนเขาแบบ พระเจ้าสร้างมาคุณ พระเจ้าสร้างมาแล้วดูความหนาความบางนี่ไม่เหมือนกันแต่ผมเก็บ ผม <laughs> ไม่เหมือนกันแต่ผมเก็บเห็นไหม แล้วแต่คนมองนะครับ ถ้าคุณมองเป็นพุทธศิลป์ คุณแยกมูลค่าหลักล้านออก แล้วคุณแขวนด้วยศรัทธาคุณใช้ด้วยพุทธบารมีคุณอาราธนาใช้ผมมองว่าพวกพี่ๆเพื่อนๆน่ะถ้าเราทำตัวประพฤติอยู่ตนอยู่ในความดีอ่ะความดีนั้นเขาจะตอบสนองเราเอง คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับรักน้องคนนี้ก็ให้รักนานๆเหมือนที่รักสายันแล้วกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะครับตะไคร้ไม่มีให้สับนะครับ ครับผมสวัสดีครับ